เปิดตัวออกมาแล้วครับกับ Royal Enfield Himalayan สี่ห้าศูนย์ ที่เป็นเครื่องยนต์หม้อน้ำรุ่นแรกของทางแบรนด์ อาร์ อี โดยเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาทางทีมงาน MotoRival เราก็ได้รับเกียรติจากทาง Royal Enfield Global เชิญเราไปร่วมงานเปิดตัวพร้อมทดสอบกันที่เมืองมะนาลีประเทศอินเดีย และในวันนี้ครับก็พ้นเวลาของการ embargo ที่เราจะสามารถปล่อยข้อมูล detail spec รายละเอียดของตัวรถได้ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะขอพามาพูดคุยเรื่องของสเปครายละเอียดของเจ้า Royal Enfield Himalayan สี่ห้าศูนย์ แพะภูเขารุ่นใหม่จากแดนภารตะกัน สิ่งแรกเลยที่ถือเป็นจุดเด่นที่สุดนั่นก็คือเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่มีชื่อว่าเชอร์ปา สี่ห้าศูนย์ ชื่อนี้จะตั้งตามชาวพื้นเมืองแถบเทือกเขาหิมาลัย พวกเขามีความสามารถในการใช้ชีวิตบนพื้นที่สูงและมักจะรับหน้าที่เป็นไกด์พานักท่องเที่ยวไปพิชิตยอดเขาหิมาลัยด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อเครื่องยนต์บล็อกใหม่นี้ โดยมันจะมาพร้อมกับลูกสูบอลูมิเนียม forged เป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งสูบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วที่มีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดออกมาที่ สี่สิบจุดศูนย์สอง พี เอส ที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่สิบ นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมระบบ Slip Assist Clutch นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือการให้ชุดคันเร่งแบบ Ride by Wire ที่จะสามารถปรับในส่วนของตัว Riding Mode ได้ ระบบกันสะเทือนได้อัปเกรดมาใช้เป็นแบบ Upside Down แล้วขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ระยะยุบ สองร้อย มิลลิเมตร แล้วก็ทางด้านหลังครับเป็นโช้คอัพสปริงเดี่ยวระยะยุบ สองร้อย มิลเช่นเดียวกัน ระบบเบรกเป็นจานดิสเดี่ยวทั้งหน้าและหลังด้านหน้าขนาดจาน สามร้อยยี่สิบ มิลทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ สอง pot ด้านหลัง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ หนึ่ง pot มาพร้อมระบบ เอ บี เอส Dual Channel ซึ่งจะสามารถปิดตัว เอ บี เอส ได้ทางล้อหลัง ชุดล้อจะเป็นล้อแบบซี่ลวดที่รัดด้วยยาง Dual Purpose ทางด้านหน้าจะสวมยางไซส์ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ด้านหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว อย่างไรก็ดีจะมีทั้งในส่วนของเวอร์ชั่นที่มียางในแล้วก็เป็นยางแบบ tubeless ไม่เพียงเท่านั้นการที่เขาเป็นรถสายลุย ตัวพักเท้าก็จะสามารถถอดยางหุ้มพักเท้าออกได้เพื่อเป็นพักเท้าแบบหนามต่อกันที่ความจุถังน้ำมันจะมีความจุอยู่ที่ สิบเจ็ด ลิตร แล้วก็น้ำหนักตัวแบบ wet weight อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม ซึ่งเบาะของเขาครับที่ให้มาเนี่ยจะสามารถปรับค่าความสูงได้ สอง ค่าคือ แปดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ แปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และยังมีออปชั่นแบบ low seat ที่จะต้องซื้อเป็น accessory เสริม จะสามารถปรับได้อีก สอง ค่าก็คือ แปดร้อยห้า มิล แล้วก็ แป ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะ ground clearance ของมันจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิล นอกจากนี้ตัวชุดแฮนด์บาร์ของเขาครับสามารถปรับในส่วนของระดับได้อีกด้วย ส่วนของรูปลักษณ์ Himalayan สี่ห้าศูนย์ เนี่ยถือว่าเป็นรถ อาร์ อี คันแรกที่มาพร้อมกับชุดไฟแบบ Full แอล อี ดี ให้รอบคันเลย โดยตัวไฟท้ายของเขานะครับมันจะไม่มีแล้ว เพราะว่าถูก Built-in รวมกันอยู่ในตัวโคมเดียวกับชุดไฟเลี้ยวทางด้านหลัง สไตล์แบบเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน ดับเบิล อาร์ นอกจากนั้นชุดบั้นท้ายก็ยังติดตั้ง rack หลังมาให้ในตัว อีกไฮไลท์เลยก็คือเรื่องของตัวหน้าจอมาตรวัดครับที่เป็นทรงถ้วยกลม อันนี้เป็นจอสี ที เอฟ ที มีความละเอียดสีมากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี แล้วก็ความสว่าง หนึ่งพัน นิต ถือเป็นรุ่นแรกของแบรนด์ อาร์ อี เช่นเดียวกันครับที่ให้จอสี ที เอฟ ที มา และยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ รูปแบบจอมาตรวัดสามารถปรับรายละเอียด interface ได้ให้แสดงผลทั้งรูปแบบของอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอล นอกจากนี้ยังแสดงผลในส่วนของตัว Google Map ได้บนจอเลย รถคันนี้ยังมีพอร์ตจ่ายไฟให้มาเป็นแบบ Type C แล้วอยู่ทางด้านใต้ของตัวแฮนด์บาร์ Himalayan สี่ห้าศูนย์ ใหม่ มีให้เลือกทั้งสิ้น ห้า สีประกอบไปด้วยสีขาวล้วน สีขาว camo สีเทาแดง สีเทาน้ำเงิน และก็สีดำทอง ในส่วนของการรีวิวขับขี่จริงที่มะนาลี ทางเราจะเตรียมนำเสนอขึ้นในวันที่ สิบ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเรารวมถึงตัว facebook dot com slash MotoRival กันไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพลและทีมงาน MotoRival ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ